พวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งศิษย์หลวงพ่อใหญ่ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
พรหมลิขิตคือความเชื่อที่ถูกปลูกฝังอย่างรากลึกในใจคนไทย และอยู่คู่กับวัฒนธรรมไทยมาช้านาน ตั้งแต่สมัยบรรพกาลความเชื่อในนิมิตหรือความฝันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของมนุษย์ เป็นเสมือนรางบอกเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ในวันนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งศิษย์หลวงพ่อใหญ่โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลจังหวัดสระบุรีขอนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่สร้างจากความฝันของหญิงสาวที่มีนิมิตถึงคู่บุพเพสันนิวาสของตัวเอง จนในที่สุดเหตุการณ์ในความฝันคืนนั้นได้กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเธอ ขอเชิญทุกท่านสดับรับชมบททดสอบแห่งรักแท้จากความฝันสู่ปัจจุบันกาลร่วมย้อนวันวานดังวรรณกรรมจากสวรรค์ได้สรรสร้างผ่านบทเพลง บุพเพสร้างสรรค์
เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ เหมือนคำโบราณว่าไว้ น้องยังแคลงใจเมื่อแรกเจอกัน แม้ว่าบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์คนประจวบคีรีขันธ์ถ้าหลอกลวงกันแล้วรอไปก่อน โอกาสไมตรีไม่หลบไม่หนีใครจะเชื่อ เมื่อไปเวลาสิ้นเชื้อ น้องเกรงจะเบื่อไม่รักแน่นอน รักจากดวงใจใครนะช่างเสียมสอน อย่ากลัวพี่ลวงหลอกลอนหวานล้อมวอนอ้างถึงบุพเพ แม้เป็นคนจริงพูดจริงทำจริง รักผู้หญิง อย่าทำรอยเล่ห์อย่าถอดอย่าทิ้งต้องเป็นเพชรจริงมิใช่เพชรเก๊ถ้ารักจริงแล้วอย่าย้ายถ่ายเทนะพี่จ๋า เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันหรอกพี่ ถึงมาเจอกันชาตินี้นับว่าเรามีบุญร่วมกันมา เหมือนเช่นบุพเพสันนิวาสเปรียบรักกันให้คนอิจฉาอย่ารู้รอยราจนชั่วกับกัน เมื่อคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันหรอกพี่ ถึงมาเจอกันชาตินี้ นับว่าเรามีบุญร่วมกันมา เกิดเช่นบุพเพสันนิวาสเมื่อเคยรักกันไว้ คงอิจฉา อย่ารู้รอยรา คนชั่ว กับกัน
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ เพราะเคยทำบุญร่วมไว้ ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ คงเคยตักบาตรร่วมขัน สร้างโบสถ์ร่วมกันไว้เมื่อชาติก่อน กราบบูชาบรมครู ผู้แต่งเพลงลูกทุ่งทุกท่าน ในการร้อยเรียงถ้อยคำผ่านทำนองอันวิจิตรไพเราะและสละสลวยของครูผู้สร้างบทเพลงแห่งตำนานเพลงหวาน ท่านได้สร้างจินตนาการให้เราเกิดจินตภาพทุกครั้งเมื่อได้ฟังเพลงลูกทุ่งยุคแผ่นเสียง เพลงบุพเพสร้างสรรค์ต้นฉบับขับร้องโดยคุณยุพินแพทองแต่งขึ้นเพื่อเป็นเพลงร้องแก้กับเพลงบุพเพสันนิวาสของคุณสอนคีรีศรีประจวบประพันธ์คำร้องและทำนองโดยครูไพบูลย์บุญขันซึ่งเป็นเพลงดังในอดีตที่คนในยุคก่อนต้องรู้จัก พวกเราในนามเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มี หัวใจรักในเพลงลูกทุ่งขอร่วมสืบสานบทเพลงลูกทุ่งขนาดแท้ให้ยังคงสืบไป โดยนำบทเพลงอันทรงคุณค่ามาตีความสร้างเรื่องราวให้สอดคล้องและเห็นภาพตามเนื้อหาของบทเพลงดังที่ทุกท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่ นี่คือนิยามของคำว่าฝันที่เป็นจริง ความสุขอยู่รอบตัวเราเสมอ เพียงแต่เราจะมองเห็นความสุขนั้นหรือไม่ อยู่ที่ใจของเราว่าจะมองเห็นความสุขนั้นเป็นเช่นไร ซึ่งความรักก็เช่นกัน ความรักเปรียบเสมือนการเดินทางครั้งหนึ่ง ที่มีจุดเริ่มต้นและเรื่องราวต่างๆมากมาย มีทั้งสนุก สุข เศร้า เหงาหงอย เคล้าคลอปะปนกันไป จนในบางครั้งอาจเกิดความเข้าใจผิด ซึ่งนั่นจะเป็นสาเหตุของเรื่องราวที่จะทำให้ทุกท่านเอาใจไปสนุกกับพวกเรา เหตุการณ์ครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ชายหนุ่มจะสามารถง้อหญิงสาวที่แสนงอนได้สำเร็จหรือไม่ เชิญยิ้มหวานและเป็นกำลังใจให้กับความรักอลวนครั้งนี้ไปด้วยกันผ่านบทเพลงรู้แล้วรู้แล้วได้เลยครับ
รู้แล้วรู้แล้วว่าเธอไม่สน เธอคงจะทนที่เธอมั่นใจ รู้แล้วรู้แล้ว ถึงจะยังไง ฉันก็ไม่ใช่เธอที่เธอหมายตา เพราะแสงเด่นก็เลยยอมตีจากถึงรักมากก็ต้องปล่อยเธอไปไม่รู้จะทนเพื่อประโยชน์อะไรทนทำไมปรบมือข้างเดียว รู้แล้วรู้แล้วว่าใจเธอเต้นจริงใจต่อฉันไม่มีสักเสียวรู้แล้วรู้แล้วรักเธอข้างเดียวเมื่อตัวก็เดียวเพียงแค่เพื่อเขา รักแล้วเจ็บก็ต้องยอมทนเจ็บ รักแล้วเจ็บกลับไปเอ่ยบ้านเราจะหาดวงใจรักและจริงจากเขา ดึงหัวใจเธอคนทางไกล
พวกเราในนามวงดนตรีลูกทุ่งศิษย์หลวงพ่อใหญ่โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลจังหวัดสระบุรีขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่มาร่วมตัดสินในครั้งนี้และกราบขอบพระคุณคณะผู้จัดงานผู้ใหญ่ใจดีและผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกฝ่ายที่ได้สร้างเวทีดาวรุ่งลูกทุ่งงานฤดูหนาวลพบุรีครั้งที่หนึ่งเพื่อให้เยาวชนได้ร่วมแสดงออกและร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยบทเพลงลูกทุ่งจะไม่มีวันหายไปจากวัฒนธรรมไทยหากคนไทยทุกคนช่วยกันอนุรักษ์และรักษารากเหง้าดีงามนี้ด้วยกันสำหรับวันนี้พวกเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ โอ้โห สนุกสนานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขอเชิญนะคะน้องๆนะคะนักดนตรีนะคะแล้วก็ผู้แสดงนะคะรวมถึงนักร้องนะคะฟังข้อเสนอแนะนะคะแล้วก็ ความรู้ดีๆจากท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลนะคะใช้เวลาไป ยี่สิบนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีค่ะ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์นะคะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะท่านแรกเลยค่ะ
สวัสดีครับชาวเสาไห้วิมลวิทย นุกูลสระบุรีครับ เสียดายไฟตรงข้างหน้ามองไม่เห็นนักร้อง ไม่ทราบว่าสวยขนาดไหน นะ ถ้าเห็นหน้านักร้องนี่คะแนนจะมาเยอะเลยนะ พี่หนูความสวยเกี่ยวไหม เกี่ยวพี่หนูบอกเกี่ยว ฉะนั้นขอไฟฉายส่งหน้านักร้องหน่อย ไฟบนเวทีมีประมาณพันกว่าดวง แต่เสียดายว่า ตรงหน้านักร้องเขาไม่เปิด เออนี่อย่างนี้ มันถึงจะ อืมน่าจะทำตั้งนานแล้วตอนร้องเพลงด้วย ครูเขาไม่เห็นหน้าเขาไม่เห็นท่าเขาไม่เห็น ทุกอย่างเขาไม่เห็น นะครับเพราะมีความมืดและนักร้องก็มาเดินใกล้ มอนิเตอร์มอนิเตอร์ก็เกิดการ feedback feedback ก็คือมันหอน แต่ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกับหนูมันเกี่ยวกับไมค์ ไมค์หอนมันเกี่ยวกับลำโพงกับไมค์สองอย่างไม่เกี่ยวกับนักร้องฉะนั้นผลประโยชน์ยกให้นักร้องไป อ่ะมาพูดถึง ดนตรีเออเออเออได้ยินไหม เพลงอะไรเนี่ย ได้ยินไหมว่าข้างหลังเพลงอะไร เพลงอะไรครับ ยาอมอ่ะ มันจะ เดี๋ยวนะ กูจะวัด skill นักดนตรีก่อนเพราะว่าเมื่อกี้พอเป่าเป็นวง มันไม่ได้ยิน เพื่อเก็บคะแนนเพราะว่า สองวงระหว่างพิบูลกับเสาให้นี่สูสีกันมาก ฉะนั้นขอวัด skill เครื่องเป่าก่อนเพราะเครื่องเครื่องอื่นได้ยินแล้ว อ้าวอันโต้หนึ่งนะใครเอาถือไมค์ไปให้อันโต้หนึ่งหน่อย เออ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 อ่ะอันโต้หนึ่ง เป่าอะไรก็ได้เป่าอะไรก็ได้เอาคะแนนห้าวินาที เอาเป่าเพลงนี้ก็ได้ โอเคเอาคะแนนไปอันโต้สอง อ้าวเร็วคิดมาคิดมาจะเอาคะแนนให้เวลาห้าวินาที โอเค อันโต้มีอันโต้อีกไหม อันโต้สามไหมเพราะว่าเมื่อกี้มองไม่เห็นที่วงอะมองไม่เห็นเลยอันโต้สองเป็นเทนเนอร์อีกหนึ่งใช่ไหมเอนเตอร์อีกสองอ่ะเทนเนอร์หนึ่ง อ้าวห้าวินาทีเก็บคะแนน โอเคเทนเนอร์สอง อันนี้วัด skill นะมีคนเดียวโอเคกูไม่เห็นทำเป็นหนึ่ง เอาเลยทำอะไรก็ได้ทำเอาคะแนน เป่าอะไรก็ได้ โอเคไปเลยทำเป็ดสองทำเป็ดสอง มาโกยคะแนนเยอะๆ โอเค ทำบนหนึ่ง ทำบนหนึ่งมา โอเคซาวดีอ่ะทำบนสอง โอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงขลุ่ยทำคะแนนอยู่ไหนขอขลุ่ยอีกที พี่หนูก็บอกว่า บังอาจอย่างไรมาเป่าขลุ่ยให้พี่หนูฟัง โอเค เดี๋ยวเรื่องขลุ่ยนี่นะ อนุญาตให้ พี่หนูมิเตอร์ฉลับแวบมาบ้านอาจารย์เรืองยศได้ เพราะว่าฝีมือขลุ่ยเวลาอัดเสียงให้อาจารย์เรืองยศเนี่ย พี่หนูมิเตอร์เนี่ยเขาจะเป่าขลุ่ย สีซออู้ซอด้วงดนตรีไทยเหมากีตาร์ก็เหมาทุก มาประมาณพันกว่าเพลงดีดให้อาจารย์เรืองยศเดี๋ยวให้พี่หนู คอมเมนต์เรื่องขลุ่ยด้วยเพราะพี่หนูนี่ก็เป่าขลุ่ยเก่งมากนะครับ ภาพรวมๆภาพริทึม กีตาร์ก็เก่งนะแต่เมื่อกี้ ตอนลองเครื่องอ่ะได้ยินแต่เอาจริงอ่ะไม่ได้ยิน แต่ไม่เป็นไรถือว่า ได้ลองเครื่องให้อาจารย์ได้ยินแล้ว ภาคริทึมเก่งมาก วงนี้กับวงพิบูล ไม่ทราบว่าใครจะได้เป็นแชมป์สำหรับงานฤดูหนาวปีนี้ และยังมีศรีกนวลอีกวงนะ สามวงนี้ใครจะได้เป็นแชมป์ไม่ทราบแต่ว่า ขอให้วงเสาให้วิมลวิทยานุกูล ซ้อมท่ารับถ้วยไปเลย แล้วก็พิบูลวิทยาลัยก็ซ้อมท่ารับถ้วยไปด้วย ศรีกนวลก็ซ้อมท่ารับถ้วยไปด้วยสามวงเลยซ้อมท่ารับถ้วย แล้วก็ปีหน้ามาว่ากันใหม่สามวงนี้ถือว่าฝีมือสูสีมากครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอขอบพระคุณนะคะดรเรืองยศพิมพ์ทองนะคะ ท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆครับผม มาจากจังหวัดสระบุรีนะ นักร้องนำก็ซ้อมท่ารับถ้วยไว้ด้วย นักร้องนำทั้งสามวงก็ซ้อมท่ารับถ้วย เพราะถ้วยเยอะเหลือเกินนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าใครจะได้ถ้วยอะไรไปบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะได้ถ้วยกันทั่วหน้าแล้วครับ เอ้าเรามาโฟกัสกันที่นักร้องนำนะครับจากเสาไห้วิมลวิทยานุกูลนะครับลูก อย่างแรกเลยที่ครูชอบใจก็คือหนูสามารถแยกแยะระหว่างเพลงช้ากับเพลงเร็ว หนูร้องจริตของเพลงเนี่ยแยกมาได้ชัดเจน ทำได้ดี อันนี้ครูให้คะแนนเต็มในเรื่องของแยกแยะ ในส่วนอื่นๆนะครับ เพลงแรกมันจะมีปัญหาอยู่นิดเดียวเท่านั้น จริงๆเทคนิคที่หนูใช้เนี่ย falsetto ที่หนูใช้เนี่ยก็คือการร้องเสียงธรรมดาแล้วก็ผันไปเสียงหลบเนี่ย มันจะมีบางบางโน้ตบางคำเท่านั้นที่มันมีความแบบแฟลตนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาเยอะค่อนข้างเยอะ ครูยังร้องแบบหนูไม่ได้เลยนะ ครูต้องต้องฝึกไปแบบตรงๆ เพราะฉะนั้นการที่ผันเสียงไปหลบเนี่ยมันทำยากนะ ถือว่าการใช้เทคนิคเนี่ยถ้าเป็นยิมนาสติกเขาบอกว่าเล่นท่ายาก เพราะฉะนั้นก็จะมีคะแนนสูงตามไปด้วย แต่ว่าจะโดนตัดเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เฉพาะเพลงแรกนะครับ ส่วนเพลงที่สอง เรียกว่าคม เขาเรียกว่าคม เรียกว่าร้อง attack ของเสียงทำได้ดีนะครับ timing ก็ดี คำร้องทำนองนี่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ dynamic ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเพลงที่สองนี่ก็ทำคะแนนค่อนข้างดีนะ แต่ที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดที่ถูกครูประทับใจที่สุดคืออะไรรู้ไหม เมื่อสักครู่อาจารย์เรืองยศบอกว่า ร้องเนี่ยแล้วมันจะมี feedback ของมอนิเตอร์นะครับ อันนั้นเข้าใจได้ แต่ตอนที่หนูเปิดตัวเพลงแรกเพลงช้าเนี่ย หนูยืนอยู่ตรงตำแหน่งนั้นครูเห็นแล้วว่าหนูร้องอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งจะพ้นจากมอนิเตอร์ จะพ้นจาก side fill และอยู่ระหว่าง มันอยู่ระหว่างสามส่วนแล้วก็ พี เอ ด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่มี feedback ก็เลยฟังเสียงหนูร้องได้ชัดเจน เรียกว่าร้องได้กลมกล่อมกับเสียงดนตรี ซึ่งมันตรงนั้นจุดนั้นมันทำยากนะลูก ทุกวันนี้เวลาครูร้องเพลงครูต้องใช้ ear monitor เพราะจะได้ยิน sound ดนตรีใน ear monitor แต่หนูไม่ได้ใช้เนี่ย ถือว่า เข้าขั้นระดับเซียนเลยนะ ร้องได้ตรงโน้ตในอยู่จุดนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย อันนี้เรื่องจริง คนร้องเพลงจะทราบกันดีตรงนั้นถือว่าเซียนนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าทำคะแนนได้ดีเหมือนกันนะครับ อ้าวแวะมาที่ขลุ่ยนะอาจารย์เรืองยศนิดหนึ่ง น้องที่เป่าขลุ่ยคนไหนลูกยกมือหน่อย ขอแวะมานิดหนึ่ง หนูไม่ได้ผิดลูก ไอ้หนุ่มไม่ได้ผิดเลยนะ หนูเป่าทุกอย่างถูกต้องตามที่ซ้อมถูกต้อง แต่ผิดที่ขลุ่ยมึงไปทำอยู่ร้านไหน แล้วไปเผาร้านมัน ไม่ได้ มันเป็นเพราะขลุ่ยนี้เรื่องจริงหรือพูดพูดเรื่องจริงนะไม่ไม่ได้ล้อเล่น เพราะว่า มันเขาเรียกว่าไม่ in tune นะครับ มันต้องปัจจุบันขลุ่ยเราพัฒนา in tune ปรับเสียงระดับเสียงให้เข้ากับคีย์สากล เพราะขลุ่ยเราเนี้ย ร้านเราก็จะทำดีก็ได้นะ แต่บังเอิญไปซื้อเราผิดมาหรือเปล่านะครับ เรานี้มันไม่ตรง เพราะฉะนั้นไปเปลี่ยนเรานะครับ หรือไม่ถ้าเกิดอยากได้เราดีๆนะ เดี๋ยวเลิกงานติดต่อซื้อหลังเวทีเดี๋ยวครูเอามาขาย เอาไหม นะครับ ก็ขอชมเชยเด็กๆ โรงเรียนนี้ทำได้ดีทุกส่วนครับ ขอให้โชคดีครับลูก
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณหนูมิเตอร์เป็นอย่างสูงค่ะขอเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ คือเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้สึกว่าโรงเรียนนี้มาแข่งเลย เหมือนมาเปิดเสาไห้อินคอนเสิร์ตที่งานฤดูหนาว คือมันมันไม่มีความกดดัน มันไม่มีความเกรง มันไม่มีความ ซีเรียสอะไรใดๆบนเวทีเลย ไม่มีแต่ความส่งส่งข้อความแห่งความสุขและเรื่องราวมาให้เรานะครับ เปิดตัวเปิดเรื่องได้ดี ถ้าคู่ตอนที่นั่งรำแล้วหมุนไปกับพื้นนะโอ้คุณเก่งมากนะครับ เก่งมากนะครับ ใครที่ทำก็รับไปตรงนี้นะครับ แล้วก็การจัดวางทุกอย่างละมุน มันละมุน มันลงตัว มันกลม มันสวย มันเข้า มันออกทุกอย่างเนี่ยเชื่อมโยงได้ดีหมดเลย การเล่าเรื่อง การเข็นฉากก็ไปลอยไปนะครับ จนกระทั่งเตียงไปอยู่ตรงกลางโอ้ภาพนี้แบบตรึงคนดูเข้าไปมากเลยนะครับ นักเต้นผู้หญิงครูขออีกทีได้ไหมท่าอาราเบสเตะขาหลังอ่ะหนูทำสวยมาก เจ้าสาวใช่ไหมตัวเอกอ่ะ ที่หนูวิ่งไปแล้วเตะอาราเบสหลังอ่ะ ขอหน่อยหนึ่งสองแอนวู้ นี่คือลายในฝันที่ครูต้องการ อยากให้เกิดขึ้นกับทุกที่จัดระเบียบได้สวยก็เลยขอมาเป็นตัวอย่างนะครับ ดีมากเลยนะครับ ตัวเอกทุกอย่างเล่าเรื่องได้ดีนะครับเอ่อ ถึงขนาดโปรยกระดาษอะวัสดุที่ใช้มันก็ช่างเป็นใจเหลือเกิน มันพลิ้วไหวและมันสวยลงมาเป็นภาพฝันเลยนะครับ ท่าคู่ดีหมดเลย ครูขอชื่นชมทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้ นักแสดงทุกคนทำหน้าที่ได้ดีหมด เนี่ย สี่คนที่ตัวสูงๆอะไรเนี่ยทำหน้าที่เป็นพาราเดอร์ยกแบกอะไรใดๆท่าคู่คือดีแข็งแรงหมดสวยงามหมดเลยนะ แล้วก็เออชอบทุกอย่างแม้แต่ตอนจบของเพลงช้าที่จะเข้าไปอ่ะก็มีโค้งช้าๆและละมุนเดินออกไป พอเป็นเพลงจบเพลงเร็วก็มีจริตเล่นตัวยืน เหมือนแบบว่าเอออารมณ์ยังยังได้อีกยังมันอีก ยังเซรั่มอีก ยังติดแกรมอีก ยังเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันน่ารักแล้วมันมันดูไหลลงตัวหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ ตั้งแต่พูดมาเนี่ยมันไม่มีอะไรจะติเลยอะลูกเอ้ย จริงๆ แล้วครูต้องขอพูดกลับไปเรื่องหนึ่งนะครูประทับใจเสาไห้รุ่นแรกตั้งแต่เพลงเนี้ยในที่เล่นเป็นทวิภพในรายการอ่ะ อันนั้นยังติดใจยังมีความสุขยังชอบอยู่ตลอดเลย แล้วพอมาวันเนี้ยมาดูอ่ะก็แอบนิดๆว่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะ ปรากฏว่าในรูปแบบการแข่งขันแบบเนี้ยและเพลงเนี้ยและสร้างบริบทขึ้นมาเนี้ยไม่แพ้รุ่นนั้นเลยลูก หนูหนูดำเนินรอยตามมีรุ่นพี่ที่ดีนะ แล้วก็สืบต่อตรงเนี้ยครูอยากให้ทุกคนนักร้องนักเต้น นักแสดงนักดนตรีทีมงานทุกคนพัฒนาตรงนี้ต่อไป เพราะอีกหน่อยครูว่าหนูจะได้ถ้วยพระราชทานอีกหลายใบ ขอให้โชคดีครับ
ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรินทร์เมธานีหรือครูบอยชิงช้าสวรรค์ของเรานะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะทั้งสามวงก็ได้ทำการแสดงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะให้ท่านคณะกรรมการนะคะไปพักผ่อนด้านใน แต่ก่อนที่ท่านคณะกรรมการนะคะจะไปร่วมประชุมกันด้านในที่ห้องประชุมนะคะ ต้องให้ทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้คณะกรรมการท่านแรกดรเรืองยศพิมพ์ทองค่ะ ท่านที่สองค่ะคุณหนุ่มมิเตอร์ค่ะ และท่านที่สามท่านสุดท้ายผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรินทร์เมธานีหรือครูบ้านชิงช้าสวรรค์ค่ะ วันนี้ต้องให้เป็นหน้าที่ของท่านคณะกรรมการนะคะ ไปร่วมประชุมนะคะ แล้วก็ร่วมตัดสินนะคะว่าทั้งสามวงนะคะในปีนี้ใครจะได้เป็นแชมป์นะคะในโครงการดาวรุ่งลูกทุ่งงานฤดูหนาวครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่พวกเราจะทราบผลนะคะ ต้องขออนุญาตแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะให้ทั้งสามทีมนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ เรียงเป็นแถวตอนเดี๋ยวให้ทางสตาฟเรียงให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ทีละโรงเรียนนะคะ เพื่อเป็นการพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายด้วยเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ทั้งโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะคะ และอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะก็คือโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นด้านบนเวทีเลยค่ะ